สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำตู้ Consumer Unit แบบดินและ Circuit Breaker ของ Siemens ให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท B.Grimm Trading Corporation จำกัด ตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าของ Siemens ด้วยนะครับ ที่ร่วมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ครับ ตู้ Consumer Unit ของ Siemens นะครับก็จะผลิตจากเหล็กคุณภาพสูงเกรด A หนา ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรที่พ่นสีฝุ่นแบบลายหนังอย่างดี จึงมีความทนทาน ไม่เป็นสนิม ทนต่อรอยขีดข่วนและไม่ลามไฟครับ และด้วยการออกแบบตามมาตรฐานมอกหนึ่งสี่สามหก สองห้าสี่ศูนย์ และมาตรฐานระดับสากลนะครับ ตัวตู้นั้นก็จะผ่านการทดสอบตามมาตรฐานครับ ซึ่งตู้ Consumer Unit นะครับก็จะมีหลายขนาดให้เลือกใช้งานตามต้องการครับ โดยจะมีผลิตตั้งแต่ขนาด สี่ ช่อง จนถึงขนาด ยี่สิบ ช่องวงจรครับ ที่ตู้นะครับก็จะมีทางเข้าสายสำหรับท่อขนาด ยี่สิบ และ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ทั้งด้านบน ด้านล่าง และด้านข้างของตู้ครับ และที่ฝาเปิดข้างนะครับก็จะมีแม่เหล็กติดอยู่ครับทำให้เวลาเปิดและปิดฝาตู้นั้นทำได้สะดวกครับ และ busbar ที่แถมมาให้กับตู้นะครับก็จะเป็น busbar ทองแดงครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าแม่เหล็กนั้นจะดูด busbar ไม่ขึ้นนะครับ เมื่อเปิดฝาตู้ออกมานะครับ ตัวตู้ก็จะประกอบไปด้วยรางดินรางปีกนกครับ และที่ด้านบนก็จะเป็น neutral bar และที่ด้านล่างก็จะเป็น ground bar ครับ ที่ neutral bar และ ground bar นะครับ ก็จะเป็น terminal ขนาดใหญ่ ที่สามารถรองรับขนาดสายได้สูงสุด สิบหก ตารางมิลลิเมตรครับ ทางซีเมนส์นะครับได้มุ่งมั่นและพัฒนาผลิตภัณฑ์ไฟฟ้า Miniature Circuit Breaker ในรุ่น Beta Guard ห้า เอส แอล ครับ ซึ่งจะมีผลิตแบบ หนึ่ง pole สอง pole และ สาม pole ครับ Miniature Circuit Breaker นะครับจะป้องกันระบบไฟฟ้าโดยตัดวงจรอัตโนมัติเมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจร short circuit และการใช้กระแสไฟฟ้าเกิน overload ครับ ซึ่งได้รับรองมาตรฐาน ไอ อี ซี หกศูนย์แปดเก้าแปด หนึ่ง ครับ โดยสามารถรองรับกระแสไฟฟ้าได้สูงสุด หกสิบสาม แอมแปร์ครับ ในการเลือกใช้งาน Miniature Circuit Breaker แบบ สอง pole ที่นำมาใช้เป็น Main Breaker ของตู้คอนซูเมอร์นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเลือกใช้งานรุ่น ห้า เอส แอล สี่ ซึ่งจะมีค่าพิกัดการทนกระแสลัดวงจรที่ สิบ เค เอ ครับ ในการต่อสายใช้งานนะครับ เพื่อนๆสามารถต่อสายไลน์และสาย neutral ทางด้านไฟเข้า ได้ที่หัวของ Breaker หรือท้ายของ Breaker ได้ครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปก็คือ Miniature Circuit Breaker แบบ หนึ่ง pole นะครับ นิยมนำไปใช้งานเป็น Breaker ลูกย่อยของวงจรไฟฟ้า หนึ่ง เฟสสำหรับวงจรไฟฟ้าทั่วไปครับ Miniature Circuit Breaker นะครับ จะป้องกันระบบไฟฟ้าโดยตัดวงจรอัตโนมัติเมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจรการ short circuit และการใช้กระแสไฟฟ้าเกิน overload ครับ ซึ่งได้รับรองมาตรฐาน ไอ อี ซี หกศูนย์แปดเก้าแปด หนึ่ง ครับ ในการเลือกใช้งานนะครับสำหรับวงจรไฟฟ้าทั่วไป ผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้รุ่น ห้า เอส แอล หก ซึ่งจะมีค่าพิกัดการทนกระแสการลัดวงจรที่ หก เค เอ ครับ การต่อสายใช้งานนะครับ เพื่อนๆสามารถต่อสายลายทางด้านไฟเข้าได้ที่หัวของ Breaker หรือท้ายของ Breaker ได้ครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปก็จะเป็น Breaker กันไฟดูดไฟรั่วชนิด RCBO นะครับ ซึ่ง Breaker ตัวนี้นะครับจะตัดวงจรอัตโนมัติเมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจร การใช้กระแสไฟฟ้าเกิน และการเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วไหลที่ สิบ มิลลิแอมป์และ สามสิบ มิลลิแอมป์ครับ ได้รับรองมาตรฐาน ไอ อี ซี หกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า และมาตรฐานมก เก้าศูนย์เก้า สองห้าสี่แปด ครับ มีผลิตตั้งแต่ขนาด หก แอมแปร์ถึง หกสิบสาม แอมแปร์นะครับ และมีผลิตรุ่นที่ทนกระแสการลัดวงจรที่ หก เค เอ และ สิบ เค เอ ครับ ในการต่อสายใช้งาน Breaker กันไฟดูดไฟรั่วชนิด RCBO นะครับ เพื่อนๆจะต้องต่อสายไลน์และสาย neutral ทางด้านไฟเข้า Breaker และด้านไฟออกของ Breaker ให้ถูกต้องตามที่ผู้ผลิตกำหนดไว้ครับ ที่ Breaker นะครับก็จะมีปุ่ม Test อาร์ ซี ดี เพื่อใช้ทดสอบการทำงานภายในของอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น Breaker กันไฟดูดไฟรั่วชนิด RCBO แบบหนึ่ง pole ในรุ่น ห้า เอส ยู เก้า ครับ Breaker ตัวนี้นะครับจะตัดวงจรอัตโนมัติเมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจร การใช้กระแสไฟฟ้าเกิน และการเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วไหลที่ สิบ มิลลิแอมป์และ สามสิบ มิลลิแอมป์ครับ ได้รับรองมาตรฐาน ไอ อี ซี หกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า และมาตรฐานมอก เก้าศูนย์เก้า สองห้าสี่แปด นะครับ มีผลิตตั้งแต่ขนาด หก แอมแปร์จนถึงขนาด หกสิบสาม แอมแปร์ครับ และมีผลิตรุ่นที่ทนกระแสการลัดวงจรที่ หก เค เอ และ สิบ เค เอ ครับ ที่ตัวอุปกรณ์จะมีปุ่ม Test อาร์ ซี ดี เพื่อใช้ทดสอบการทำงานภายในอุปกรณ์ครับ การต่อสายใช้งานนะครับ สายลายทางด้านไฟเข้าจะต่อสายเข้าที่ขั้วลายหนึ่งครับ ส่วนสาย neutral ของอุปกรณ์ในเส้นสีฟ้าก็จะต่อสายไปยัง neutral bar ครับ และสายกาวของอุปกรณ์ก็จะต่อสายไปยัง ground bar ครับ ส่วนการต่อสายไปยังโหลดนะครับ สายลายทางด้านไฟออกจะต่อสายที่ขั้วโหลดสองครับ ส่วนสาย neutral นะครับก็จะต่อสายจากขั้วโหลด N ครับ ที่ขั้วของ Breaker นะครับก็จะถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสายไฟได้ถึงเบอร์ สามสิบห้า ตารางมิลลิเมตรครับ และยังมีชัตเตอร์เพื่อป้องกันการสัมผัสที่ขั้ว Breaker โดยไม่ตั้งใจด้วยครับ ที่การโยงของ Breaker นะครับก็จะใช้โทนสีที่ทำให้สังเกตเห็นสถานะ on และ off ของ Breaker ได้อย่างชัดเจนครับ ในการติดตั้ง Breaker บนรางดินนะครับ เพื่อนๆก็แค่เกี่ยว Breaker เข้ากับราง และกดตัว Breaker ลงเล็กน้อย อุปกรณ์ล็อกก็จะยึดให้ Breaker ติดกับรางดินครับ ข้อดีของ Breaker Siemens นะครับจะมีฟังก์ชัน เอส แอล อาร์ Slide Latch Release ที่จะทำให้การปลดล็อกของ Breaker ออกจากรางดินได้ด้วยมือแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมครับ เพื่อนๆสามารถใช้ Breaker กันไฟดูดไฟรั่วชนิด RCBO แบบ สอง pole มาเป็น main breaker ของตู้ Consumer Unit ได้นะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆใช้ตู้ Consumer ใบนี้นะครับ เป็นตู้ main หลักของบ้าน การเดินสาย main เราจะเดินสายลายจากขั้ว L ที่มิเตอร์ไฟฟ้า มายังขั้ว L ทางด้านไฟเข้าของ Breaker RCBO ครับ และที่ขั้ว L ทางด้านไฟออกของ Breaker RCBO นะครับ เราจะใช้ busbar ที่ตัดเว้นช่องว่างตรงขั้ว N ของ Breaker RCBO ครับ เพื่อใช้จ่ายไฟจากขั้ว L ทางด้านไฟออกของ Breaker RCBO ไปยังขั้ว L ทางด้านไฟเข้าของ Breaker ลูกย่อยทุกตัวครับ เพื่อนๆควรตัดให้ busbar นะครับมีความยาวเท่ากับจำนวน Breaker ลูกย่อยที่เพื่อนๆใช้งานครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ขันน็อตทุกตัวให้แน่นครับ ส่วนสาย neutral จากมิเตอร์นะครับเราก็จะเดินสายมายัง ground bar ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเดินสายต่อหลักดินจาก ground bar ไปยังแท่งหลักดินครับ โดยแท่งหลักดินจะมีความยาว สองจุดสี่ เมตรนะครับ โดยตอกแท่งหลักดินลงในดิน ห่างจากตัวอาคารอย่างน้อย หกสิบ เซนติเมตรครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเดินสาย neutral จาก ground bar มายังขั้ว N ทางด้านไฟเข้าของ Breaker RCBO ครับ และที่ขั้ว N ทางด้านไฟออกของ Breaker RCBO นะครับเราก็จะเดินสาย neutral มายัง neutral bar ครับ ในกรณีที่เพื่อนๆใช้ miniature circuit breaker แบบ สอง pole เป็น main breaker ของตู้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้ Breaker กันไฟดูดไฟรั่วชนิด RCBO แบบ หนึ่ง pole กับวงจรย่อย ที่มีความเสี่ยงต่อการโดนไฟฟ้าดูดได้ครับ โดยเราจะต่อสาย neutral ของอุปกรณ์ RCBO แบบ หนึ่ง pole นะครับในเส้นสีฟ้าเข้ากับ neutral bar ที่ตู้ครับ ส่วนสายกาวของอุปกรณ์ RCBO แบบ หนึ่ง pole ในเส้นสีขาวนะครับ เราก็จะต่อสายเข้าที่ ground bar ครับ ส่วนการต่อสายออกไปยังโหลดนะครับ สายลายทางด้านไฟออกเพื่อนๆก็ต่อสายลายเข้าที่ขั้วโหลดสองครับ และสาย neutral ทางด้านไฟออกก็ต่อสาย neutral ที่ขั้วโหลด N ครับ และต่อสาย ground ไปยังโหลดนะครับจาก ground bar ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาตู้คอนซูเมอร์ที่ราคาไม่แพง และมีคุณภาพไปใช้งานอยู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าของซีเมนส์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ที่ไทยวัสดุและโฮมโปรครับ หรือเพื่อนๆสามารถสั่งสินค้าออนไลน์นะครับ หรือสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายบริษัท B.Grimm Trading คอร์ปอเรชั่น จำกัด ได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.